นี่เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งของกิจกรรมส่งเสริมการตลาดในกลุ่มคนรักสุนัขหรือว่า Dog Lover ของการท่องเที่ยวของประเทศไทยหรือททท.ครับที่ได้ร่วมกับบริษัทการท่องเที่ยวสำหรับสัตว์เลี้ยงของประเทศจีนนำคณะนักท่องเที่ยวชาวจีน 41 คนพร้อมกับสุนัข 20 ตัวครับ เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยครับพร้อมกับนั่งเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำเลยนะครับมาเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยา ก็จะเห็นว่ามีการนำสุนัขไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับอย่างเช่น Community Space สำหรับคนรักสัตว์ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาเกาะล้านสวนนงนุชพัทยาแล้วก็แลนด์มาร์คแห่งใหม่บรรยากาศตลาดญี่ปุ่นแบบนี้
อืม
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับเนื่องจากเป็นการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกด้วยการเช่าเหมาลำของคณะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางพร้อมกับสัตว์เลี้ยงรวมถึงเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาที่ประเทศไทยด้วยนี่ใส่แว่น
โอ้โห
อืม
เท่มาก
เต็มชุด
มีแบบชูชีพแบบนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับวันใหม่ไทย PBS เราเข้าไปสำรวจในเสี่ยวหงชูครับซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียยอดนิยมของชาวจีนก็พบว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขามาเที่ยวแล้วเขาก็กลับไปทำเหมือนเป็นแบบรีวิวมาเที่ยวประเทศไทยนั่งเครื่องบินแบบเหมาลำพาสุนัขมาเที่ยวแบบนี้นะครับเขาก็แชร์ประสบการณ์บอกว่านำสุนัขมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยขึ้นเครื่องบินอย่างไรมาถึงประเทศไทยแล้วต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างคือในคลิปบอกว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยทำงานเร็วมากสุนัข
อืม
20 ตัวผ่านขั้นตอนต่างๆภายในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ค่ะ
ที่สุวรรณภูมิครับหลังจากนั้นก็แบบนั่งรถต่อไปที่พัทยาไปชลบุรีเนี่ยเล่นน้ำจนแบบผิวแตกกันขนาดนี้
อ๋อ ครับ
สุนัขก็ลงเล่นน้ำนะครับเล่นทะเลที่จังหวัดชลบุรีด้วยแล้วก็ผู้โพสต์เนี่ยยังชมว่าชายหาดสะอาดไม่มีขยะเลย นอกจากนี้ครับก็ยังได้ไปเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดชลบุรีอีกหลายแห่งรวมทั้งไปชมมวยไทยนี่
โอ้โห
อืม
หน้าแบบอึ้งโอ้โห
อา
อลังการเลยขนาดนี้ นี่คนโพสต์สื่อท่านเนี้ยนะครับคือเขาบอกว่าเขาเห็นป้ายแบบต้อนรับแบบติดอยู่บนเวทีมวยเป็นเหมือนแบบจอ LED ต้อนรับกลุ่มคนรักสุนัขจากประเทศจีนแบบนี้เลยแล้วก็ตามจุดต่างๆในสนามก็มีป้ายต้อนรับเขาประทับใจมาก
อ๋อ
แต่ว่าน้องๆเขาไม่ได้ตกใจเลยนะ
นี่มีส่งเสียงเชียร์
มีส่งเสียงเชียร์เมื่อกี้
เออ
<laughs>
ไซบีเรียนฮัสกี้
เออ
โอ้ยเชื่องดีจริงๆเลย
ครับ
กิจกรรมนี้ครับทางนายชูวิทย์สิริเวชกุลผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกของททท.บอกว่าก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับกลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยงในอนาคตนะครับโดยข้อมูลจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศพบว่าชาวจีนจำนวน70%นิยมเลี้ยงสุนัขเมื่อเทียบกับสัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆนะครับ
อืม
นอกจากนี้เจ้าของยังค่อนข้างให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงเสมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวก็คือจะพาออกไปทำกิจกรรมต่างๆรวมถึงการท่องเที่ยวก็จะพาไปด้วยอีกทั้งคนกลุ่มนี้น่าสนใจมากเพราะว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
อา
อืม การที่พาสุนัขมาเที่ยวหรือว่าพาสัตว์เลี้ยงมาเที่ยวนี่ก็คือสะท้อนได้ชัดว่าเขาพร้อมจ่ายขนาดไหนนะ
ครับ
ใช่เหมาลำเครื่องบินมาด้วยอ่ะ
ครับ
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
แต่ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่น่าสนใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลายคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยหลายคนไม่อยากไปไหนไกลๆนานๆเพราะว่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ใช่
อืม
แต่ถ้าสามารถเดินทางไปแล้วก็นำไปด้วยได้แบบนี้โอ้มีเงินอยู่แล้วไป
ค่ะ อืม
สบาย
ด้วยกันได้ไปแล้วก็ต้องไปแล้วอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจครับ
ค่ะ